สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็พา ช่างนัดนะครับ ไปซื้อเหล็กนะครับ มาเฮ็ดผานลากมันเนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้เหล็กขนาดใดพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามในคลิปกันเลยครับ ตอนนี้ ก็สิไปซื้ออยู่ยโสนะครับพี่น้อง ไปถามเบิ่งราคาอยู่กุดชุมมันราคาเหล็กมัน แพงนะครับ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่ง ขนาดเหล็กพี่น้อง มาถึงบ้านแล้วครับ ตอนไปซื้อไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องดูนะครับ เราก็ได้ เหล็กนะครับ เหล็กตัว C นะครับ 4 นิ้วนะพี่น้อง หนาประมาณ 5 มิลนะครับ 1 เส้นนะ แล้วก็ เหล็กนะ เหล็กหนา 12 มิลนะครับ มาทำ ตัว ขานะ แล้วก็เหล็กแผ่นพี่น้อง ตัวนี้ 12 มิลครับ มาทำฐานนะครับ แล้วก็ชุดอุปกรณ์การทำนะ ใบตัด สี แล้วก็ ลวดเชื่อมนะครับ ก็เส้นนี้ก็ซื้อมาอยู่ที่ 1,100 เอ้ย 1,900 บาทนะครับ เหล็กกล่องหน้า 4 นะครับ คูณ 2 นิ้ว เส้นหนึ่งก็ 1,900 บาทนะพี่น้อง แล้วก็เหล็กตัว 12 นิ้ว เอ้ย 12 มิลนะพี่น้อง 3 นิ้วนะครับ คูณ ประมาณ 12 มิล นะครับ ตัวนี้ประมาณ 400 กว่าบาทครับ แล้วก็แผ่นนี้ 1,200 ครับ 12 มิล 50 คูณ 60 เซนติเมตร เดี๋ยว จะถ่าย ตอนทำให้ดูนะพี่น้อง ว่ามันต้องติดตั้งยังไงนะ ต้องเข้ารูปยังไงนะ เดี๋ยวคอยไปดูกันครับ
เอาสุดเส้นตาตา เห็นสุดเส้นรถ
จะเลื่อนไหมนี่ มันบ่ฮ้อนได้อยู่หรอมันบ่ฮ้อนที่เลย
เออ มันมือพร้อม
ไว้ อันนี้ก็บ่ดี
เอารถคันนี้ไปจอดที่นี่ อันไหน
ที่สุดนะ
ผมเจอนู่น ผมแกะมาจากอันนั้นแกะมาจากอันนี้ ผมเอาอะไร เอาไป ไม่โดน อะไร ไม่โดน โดนมือ
ไปขั้นเลย